สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด โซเชียลแห่สนใจกระเป๋ากระป๋องน้ำอัดลม เรียกได้ว่าเป็นเรื่องราวที่มีคนแห่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากโดยผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่า Tharinee Kedsopa ได้ออกมาโพสต์แชร์ภาพคุณลุงที่ทำกระเป๋าจากกระป๋องน้ำอัดลมขายโดยระบุรายละเอียดว่า แฮชแท็กทักแชทค่ะเม้นไม่เห็นนะกระเป๋าคุณลุงที่สำเพ็งรับออเดอร์ได้แต่ต้องรอค่ะสองอาทิตย์นะขอคนรอได้เข้าใจคุณลุงค่ะสองร้อยใบแรกได้เสาร์อาทิตย์นี้ร้อยที่สามอาทิตย์หน้าแล้วคนสั่งใหม่คือรอนะส่วนใครที่มีกระป๋องเบนขอนะคะเบนมาชมคุณลุงและให้กำลังใจแทนทุกคนแล้วนะใครจะเอาสั่งได้ค่ะใบเล็กหกสิบบาทใบใหญ่หนึ่งร้อยบาทค่าหิ้วใบละยี่สิบบาทค่าส่งห้าสิบบาททักมาใจเย็นนะเบนไล่ตอบทุกคนค่ะแอบบอกกระเป๋าเลิศมาก ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ